Guts and Blackpowder Setup ของเกมนี้นั้นเกิดขึ้นในช่วงของสงครามนโปเลียน โดยที่พวกคุณนั้นจะต้องต่อสู้กับเหล่า undead ซอมบี้ที่โผล่ขึ้นมาจากดินนะโอ้ว้าวเกมยิงผีในช่วงสงครามนโปเลียนอย่างนั้นเหรอ
อ่ะพี่แล้วมันน่าสนใจยังไง สุดท้ายก็เกมยิงซอมบี้ธรรมดาไม่ใช่เหรอ
ถูกต้องมันคือเกมยิงซอมบี้ธรรมดา แต่จุดที่น่าสนใจของมันจริงๆ คือ setup ของเกมและ gameplay คุณลองคิดภาพดูนะครับ อาวุธยุทโธปกรณ์ในสมัยก่อนเขาไม่ได้เจ๋งเป้ง เหมือนกับอาวุธของพวกเราในสมัยนี้ สิ่งที่พวกเขาใช้กันในปี 1718 เนี่ยก็คือปืนคาบศิลา ใช่เปล่าวะ ผมไม่รู้ว่าภาษาไทยมันคืออะไร แต่ภาษาอังกฤษมันคือ musket ปืนนี้นะครับอย่างกากคุณผู้ชมยิงได้แค่ทีละนัดนะครับ และก็ใช้เวลาในการ reload นานมากๆ ยิงออกไปแม่งก็ใช่ว่าจะโดนด้วย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยรูปแบบของการใช้ปืน musket นะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นการสแปมยิง เหมือนคล้ายๆกับในหนังที่คุณเคยดูนะครับ เหล่าทหารก็จะทำการยืนครับผมเรียงนะครับ แถวหน้ากระดาน แล้วก็ยิง พอเขายิงเสร็จปุ๊บไอคนที่ยิงเสร็จมันก็ต้องเดินไปด้านหลังไปต่อแถวเพื่อไป reload อะไรประมาณนั้น โอเคพอก่อนนี่ไม่ใช่คาบเรียนประวัติศาสตร์ คือแบบแค่อาวุธก็ใช้ลำบากแล้วนะครับ ผมเองก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าเรานั้นจะสามารถเอาตัวรอดจากเหล่าซอมบี้ได้หรือเปล่า ถ้าเรานั้น roleplay เป็นคนยุคนั้น นี่อะไรเนี่ย คนสมัยก่อนมีคลาสด้วยอย่างนั้นเหรอ ผมนั้นจะเป็นอะไรดี กูเป็นนักดนตรีคุณผู้ชม oh my god นักดนตรีกูเอง กูอะบีโธเฟนเดี๋ยวร้องเพลงให้ฟัง ลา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  oh my god มาแล้วนักดนตรีวงเมทัลจากปี 18 คุณผู้ชม เดี๋ยวเป่าขลุ่ยให้ฟัง QE กูตายตั้งแต่ยังไม่ได้เริ่มเล่นด้วยซ้ำ เกมนี้คือมันต้องรอคนอื่นตายให้หมดด้วยไง แล้วตะกี้กูรอมา 5 นาทีกว่าจะได้เล่น แม่งเฮ้ย มาคราวนี้กูเอาจริงละ คุณผู้ชมผมไม่เล่นดนตรีละ ตายห่าเลย ไม่น่าเลยกู เกมนี้ผมบอกเลยว่ามันเล่นยากพอๆกับเกมแนวโซเลยเว้ย เพราะว่าซอมบี้ครับผมตีเราโคตรแรง ตีไม่กี่ทีเรานอนแล้วอะนะ เกมนี้จะต้องเล่นกันเป็นทีมนิดนึงคุณผู้ชมครับ เอาล่ะ ได้เวลายิงระยะไกล เรียบร้อย reload ก่อน แม่เล่นมันเป็นทีมคุณผู้ชม แม่กว่ากูนั้นจะยิงได้แต่ละนัด ไอ้เวรเฮ้ยดูดิ แม่ง Reload โคตรนาน รอก่อนนะเพื่อน ฉันมาช่วยแล้ว โอ้ย ยิงว่าวหนึ่งทีคือมึง reload ไปเลย 5 นาทีนะ รอก่อนเพื่อนรอก่อน รอให้ฉันนั้น reload ก่อนใช่ และนี่เป็นการใช้แรงงานทาสในยุคก่อนคุณผู้ชมครับ ผมนั้นไม่ต้องช่วยทำอะไรเลย เราทำแค่คุ้มครองอย่างเดียวก็พอใช่ไหม และนี่อะไรเนี่ย เจ้าฟันเหลือง เย้ แหม่สุขอนามัยในยุคก่อนนี่ไม่มีเลยคุณผู้ชมครับ เฮ้ย เดี๋ยวกูยิงเองระยะไกล ปั๊ม โดนไหม ว่ายล่ะ โดนเถอะ กว่าคุณจะยิงได้แต่ละนัด โอ้โห โคตรไม่มันเลยว่ะคุณผู้ชม ถ้าเกิดคุณจะต้องเอาชีวิตรอดนะครับ ในยุคก่อนแล้วปืนคุณแม่งเป็นแบบเนี้ย ไม่ไหวหรอกอึบ ยิงเลย yes 1 kill เฮ้ยผมฆ่าได้10 kill เลยว่ะ มันเก่งเกินไปแล้วว่ะคชา นี่อะไรเนี่ย มีคุณหมอด้วย medic นี่เจ๋งเจ๋งเจ๋งโอ้โห การแบบพันแผลสุดสมจริงคุณผู้ชม แอนิเมชันแม่งอย่างเจ๋งเลย ขอบคุณมากเลยครับคุณหมอ เล็มหน้ามึง ไม่ต้องห่วง ยิงระยะไกล ปั๊ม สุดยอดมาก Shoot the barrel to blow up the wall โอ้โอเค blow up the wall ตรงนี้แล้วยังไงต่อ Lower the lift to get hay bale get hay bale ตรงนี้เหรอ มันมีแบบเป็นภารกิจด้วยเว้ย โคตรเจ๋งอะคุณผู้ชม แล้วก็ดึงขึ้นมา มาเดี๋ยวผมช่วยดึง มันกดดึงยังไงวะ E แล้วเหมือนตะกี้ใครเล่นดนตรีวะ เฮ้ย มึงไปเป่าให้กำลังใจกูไกลๆได้ไหม กูตายเพราะไอ้เป่าปี่นี่แหละ เป็นสุนทรภู่เองคุณผู้ชม ตายเลย ตั้งแต่เริ่มเกม 20 วิแรก Stop! หยุดเป่า มันไม่ได้ทำให้กูมีกำลังใจในการทำงาน Shut up Shut up มามามาเดี๋ยวผมช่วยถ่วงเวลาตรงด้านหลังตรงนี้ให้ปั๊มโอเค ร่วมด้วยช่วยกัน นะ ผมรู้ ว่ามัน reload ช้า แต่ว่าเราจำเป็นที่จะต้องร่วมด้วยช่วยกัน Use hay bale to หาอะไรสักอย่างหนึ่งกว่าไม่ทัน Make your way through the town โอเค เราต้องไปตรง town ตรงนี้แล้วคุณผู้ชมครับ ปั๊มยิงระยะไกล มึงเจอกูหนุ่มหน่อย ผมอยากจะใช้ปืนคาบศิลายิงหัวเขานะครับ เหมือนเวลาเขาเป่าแล้วมันมี boost เหรอคุณผู้ชมใช่ไหมมันมี boost แบบตรงด้านล่างขวาคุณผู้ชม ผมว่าน่าจะใช่ว่ะ แบบเป็นการเป่าให้กำลังใจ ถือว่าเป็นอะไรที่ Amazing มาก เป่าต่อไปเป่าต่อไปกูจะได้ boost วิ่งเร็ว มีแรงฮึกเหิมในการเอาชีวิตรอดจากซอมบี้นะครับ เอาล่ะ ผมคิดว่าอันนี้เราน่าจะชิบหายแล้ว เขาให้เราเอาตัวรอดจากเหล่าซอมบี้ที่กำลังจะเข้ามา ผีมาแล้ว เตรียมตัวขึ้นลำกล้อง ยิง กูจะยิงได้แต่ละนัด reloading มี reloading กู reload อยู่เพื่อนใจเย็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 นกู reload อยู่ เดี๋ยวยิงให้ เจ๋งเลยว่ะผมว่าผมใช้ดาบดีกว่านะครับ มา ดาบแม่งเร็วกว่าเยอะ <laughs> อย่างนี้ดิ แต่พยายามอย่าให้ซอมบี้มันเข้าใกล้ตัวเราเกินไปนะครับเพราะว่าไม่งั้นตัวเราล้มแล้วแม่งตัวจะแบบโดนกัดตายเหมือนกับที่กูโดนโอ้ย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 แบบนี้ไงเพื่อนช่วยกูก่อนขอบคุณครับกูจะตาย reloading แป๊บนึงหมออยู่ไหน ใครคนไหนเป็นหมอ โอ้คนนี้ไงขอบคุณครับ accept offer ฮิวขอบคุณมากเลยครับหมอครับผม love คุณหมอ คุณหมอคุณนั้นมีประโยชน์กับทีมพวกเรามากจริงๆผมควรที่จะเล่นเป็นหมอนะ เพราะว่ามันดูแล้วคือเขาเป็นคนที่มีประโยชน์มากเฮ้ยเพื่อนเราล้มเพื่อนเราล้ม หยุดเดี๋ยวนี้ปั๊มโอเค รอ reload ก่อน มันคืออะไร ล้มแล้ว เพื่อนเราช่วยละโอเคจัดไปเหมือนเป็นเกมแบบแนวผ่านด่านนะครับเล่นผ่านด่านไปเรื่อยๆอย่างนั้นเหรอ เจ๋ง ยังเจ๋งเลย แล้วกูผ่านไปไหนวะ ผ่านไปตรงนี้เหรอ ปักธงอังกฤษแล้วไงผ่านด่านแล้วเหรอนี่เกมดีว่ะอะไรเนี่ยอะไรพวกมึงฮะกูยิงหัวเลยนะครับกูยิงหัวเลย เฮ้ยทำไมผีมันมา ตรงนี้เต็มไปหมดเลยวะ อ๋อมันต้องแบบลงไปบวกด้านล่างแน่เลยว่ะ โอเคโอเค ปะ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  ปึ๊บ What the hell เสียงเพลงเปลี่ยน เป็นเสียงเพลงอะไรวะโอ้ผีแม่งเยอะชิบหายไม่แปลกใจนะครับว่าทำไมเกมนี้มันถึงแบบ ต้องใช้คนเล่นเยอะนะครับเล่นกัน 3-4 คนยังไงไงก็ไม่รอดเกมมันยากยากจริงผมบอกเลยแล้วมันยากเข้าไปใหญ่เลยกับการที่มีไอ้พวกนี้แม่งรุมเป่าปี่ใส่กูแล้วกูแม่งไม่สามารถโฟกัสเกมได้เนี่ย <laughs> กูแม่งจะไม่ไหวแล้วไอ้พวกนี้รุมเป่าปี่ เดี๋ยวงูก็เลื้อยออกมาเฮ้ยด้านหลังด้านหลังด้านหลัง ด้านหลังมา ด้านหลังมันมาเพื่อนโอ้ยโอ้ยโอ้ยถังระเบิดถังระเบิดระวังระเบิดชิบหายละ ซอมบี้มันจุดระเบิดตะกี้เฮ้ยถังระเบิด ระวัง เพื่อนเราแม่งจะตายโหงกันหมดแล้ว ตรงนี้เราต้องทำยังไงอะเปิดประตูเหรอ เร็ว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 รีบดันออกไปเร็ว มาถอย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 เฮ้ย ผีโอ้ my gosh โอ้ยมันขึ้นมาแบบนี้เลยคุณผู้ชมภารกิจของเราตอนนี้ก็คือการโฮที่นี่เอาไว้นะครับแม่งเอ้ย มาอย่างนี้ต้องใช้มีดอย่างเดียวแล้วอะ เสียเวลานะครับ ถ้าเอาแต่ใช้ปืนนี่มันไม่ไหวจริงๆว่ะ โอเค ทำไมดาบพวกเขาดีจังเลยวะ ดาบกูแม่งยังกากเลยอะ มึงก็ช่วยตายหน่อยดิได้โปรด กว่าจะตายได้แต่ละตัวนี่มันลำบากมากคุณผู้ชมฮึบชาร์จฟันฮึบชาร์จฟันชาร์จชาร์จสิวะ ไม่ยอมชาร์จไม่เป็นไรแต่ฟันไว้ก่อนโอเค ฟันหัวแบะ เรียบร้อย โห กว่าจะฆ่าได้แต่ละตัว ลำบากยากเย็น ลำบากยากเย็นเพียบเลยแป๊บนึง reload ก่อนไล่สองตัวนี้มันทำอะไรกันเนี่ยคุยกันเป็นภาษาเกาหลีจุ๊บจุ๊บนะจ๊ะอะไรประมาณนี้เหรอพวกมึงมาช่วยเพื่อนหน่อยก็ดีนะปั๊ม เดี๋ยวกู reload ก่อนเร็วๆ reload reload เพื่อนไม่ต้องห่วงเรามาช่วยแล้วเดี๋ยวตัวใหญ่ๆเดี๋ยวจัดการเอง ยิงโอ้ กว่าจะยิงได้แต่ละนัดมันไม่ไหวกันแล้วว่ะถอยทัพคุณผู้ชมถอยทัพกันแล้ว Get on the lift โอเคไปตรงลิฟต์แล้ว ตามขึ้นมา ตรงไหนว่าลิฟต์ โอ้โห เฮ้ยมีปืนใหญ่ด้วย เฮ้ยโคตรเจ๋ง เฮ้ยเจ้าฟันเหลืองแกมีปืนใหญ่ด้วยเหรอเนี่ย เอาละไปยังลิฟต์ โอ้ มึงกรีดอะไรวะเออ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  โอ้โอ้แย่ละแย่ละแย่แล้วเรา ผมว่าบางทีเราอาจจะต้องเอาชีวิตมาทิ้งไว้ตรงนี้นะครับคุณผู้ชม ผีมันเยอะมากและดูเหมือนว่าพวกเรานั้นจะไม่พอ โอเค ผมว่าเราแย่มากละแย่สุดๆเฮ้ย ดูนั่น นั่นมันใครน่ะคนขับเรือโอเคโอเคโอเค อย่างนั้น เราจะต้องถ่วงเวลาคุณผู้ชมครับจนกว่าเจ้าคนขับเรือคนนี้นั้นจะพายเรือมาหาเราเฮ้ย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 อย่าเข้ามาใกล้ไอตัววิ่งเร็วโอ้ my god นี่มันเยอะมาก ต้องเปลี่ยนเป็นดาบแล้วอะ กูก็อยากรู้เหมือนกันแม่งจะเหลือสักกี่คนวะที่แม่งรอดเนี่ย ขึ้นเรือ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  นั่นแหละเป่าแต่เป่าแต่ สุดยอดมาก โอ้โห โอ้โห รีบไปแล้ว you have escaped คุณหนีได้แล้ว ฮะ นี่คุณหนีได้อะจบแล้ว เอ้า เดี๋ยว ตัวผมน่าจะหนีไปไม่ได้นะครับ สิ่งที่หนีไปได้คือวิญญาณกู <laughs> What the heck is that? เฮ้ย เกมเขาทำออกมาดีคุณผู้ชม เหมือนคุณเล่น Left 4 Dead นะครับ แต่ในเวอร์ชั่นที่เรียกได้ว่ายากโคตรๆและสิ่งที่ยากที่สุดคือการรับมือกับผม จากไอ้พวกที่มันเป่าแตร โอเค คลิปนี้เอาไว้ประมาณนี้ก่อน ผมแค่จะมาเรียนรู้ระบบเกมเฉยๆนะครับ มีน้องหลายคนอยากให้ผมเข้ามาเล่นเกมนี้เยอะมาก ผมเลยลองมาเล่นดู และเป็นเกมที่สนุกมากจริง เอาไว้มีโอกาสจะกลับมาเล่นอีกนะครับ ยิ่งถ้าเกิดเกมนี้แบบ pay to win ได้เร็วเท่าไหร่ กูยิ่งแบบกระโดดกลับมาเล่นเลย กูอยากได้ปืนเทพๆ